ไก่งวงนะครับผมกินอาหารเก่งมากเลยครับ วันนี้นะครับก็เหมือนกับทุกๆวันนะครับผมมาให้อาหารไก่งวงนะครับ แต่วันนี้นะครับเหมือนจะ มีแสงสว่างเป็นพิเศษเลยนะครับ แดดเริ่มส่องคอกแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลานให้เขาวิ่งนะครับผม โรงนอนก็จะมีต่างหากนะครับผม ให้เข้าไปนอนกลางคืนแล้วก็ปิดไว้มิดชิดนะครับ เพื่อป้องกัน พวกหมาอะไรเงี้ยนะครับผม มากัดในช่วงกลางคืนช่วงที่เรานอนหลับนะครับ แต่ช่วงกลางวันเราก็ปล่อยออกมาเดิน เราก็ล้อมตะข่ายนะครับ แล้วก็ปล่อย ไก่งวงออกมาเดินเล่นนะครับผม กินอาหารนะครับเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะครับ มีพื้นที่แบบนี้จะดีนะครับ จะช่วยให้เขา ผสมพันธุ์ได้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาถ่ายขนนะครับ อาจจะ ไม่มีไข่เยอะนะครับ หรือว่าบางก็คือส่วนใหญ่ก็คือเขาจะหยุดไข่ไปนะครับ มีแค่บางตัวที่ ยังไข่อยู่นะครับ ที่เขาถ่ายขนเสร็จแล้วแล้วก็ เริ่มไข่นะครับผม ในช่วง ปลายปีนะครับผม ในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาเงี้ยครับ ก็จะเริ่มมีการ ไข่นะครับผม ไข่ก็จะเริ่มเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับไก่งวงก็ เป็นพ่อชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับผม ใครชอบนะครับก็สามารถ ทักมาพูดคุยนะครับผม สอบถาม เข้ามาได้นะครับผม ปรึกษาได้ครับผม สามารถปรึกษาเข้ามาได้นะครับ ปรึกษาเรื่องการเลี้ยงการดูแลนะครับผม แข็งแรงนะครับเนี่ย